สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ สิบหก พฤษภาคม ราคาทองคำสปอตยังคงเดินหน้าปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเป็นวันที่สอง เมื่อคืนปรับตัวขึ้นแรงทีเดียวหลังจากที่สหรัฐเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อ ซี พี ไอ เดือนเมษายนออกมาต่ำกว่าตลาดคาดการไว้ ทองคำปิดตลาดเมื่อคืน สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง ดอลลาร์เพิ่มขึ้น ถึง ยี่สิบเก้า ดอลลาร์ค่ะ ตัวเลขเงินเฟ้อ ซี พี ไอ ออกมาเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายนเมื่อเทียบรายเดือน น้อยกว่าตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่เทียบรายปีเพิ่มขึ้น สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมา สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าตัวเลขเนี่ยดูเหมือนน่าจะลดลง เพราะว่าเดือนมีนาคม สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สะท้อนให้เห็นว่าเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยมีแนวโน้มที่อาจจะลดลงอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้เองตัวเลขยอดค้าปลีกเดือนเมษายนก็ต่ำกว่าตลาดคาดการไว้ ตัวเลขจริงออกมาทรงตัว ต่ำกว่าตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ยอดค้าปลีกถือว่าตัวเลขสำคัญนะคะ เป็นส่วนของการ ขับเคลื่อนการใช้จ่ายของผู้บริโภคนะคะ สะท้อนให้เห็นว่า เศรษฐกิจอเมริกาเริ่มอาจจะอ่อนแอลงแล้วแหละ ตลาดมีความมั่นใจมากขึ้นว่าเฟดน่าจะเริ่มลดดอกเบี้ย ในปีนี้ครั้งแรกในเดือนกันยายน ส่วนกองทุน เอส พี อาร์ Gold Trust เมื่อวานเข้ามาซื้อทองคำ หนึ่งจุดสี่สี่ ตันค่ะ สำหรับวันนี้สหรัฐจะเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจชุดใหญ่เลยนะคะ ห้า ตัว แต่ที่สำคัญน่าจะเป็นตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานนะคะ ตัวเลขนี้อาจจะออกมา ในแนวทางที่อาจจะต้องลุ้นนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ารอบก่อน ออกมา สูงที่สุดในรอบ แปด เดือนนะคะ แล้วก็หนุนราคาทองคำ รอบนี้ตลาดประเมินว่าตัวเลขอาจจะลดลง หนึ่งหมื่นสองพัน ราย เหลือ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ราย นะคะ ส่วนมีการอนุญาตก่อสร้างบ้าน การเริ่มสร้างบ้าน ตลาดประเมินว่าตัวเลขเนี้ยน่าจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดสี่แปด ล้านยูนิต แล้วก็ หนึ่งจุดสี่สอง ล้านยูนิตนะคะ แต่ทีกิจกรรมการผลิตของเฟดสาขาฟิลาเดลเฟีย แล้วก็มีการผลิตภาคอุตสาหกรรม เดือนเมษายนตลาดคาดการณ์ว่าอาจจะออกมาไม่ดีนะคะ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลักๆติดตาม คนตกงานมาขอรับสวัสดิการว่างงานนะคะ สะท้อนให้เห็นถึงตลาดแรงงานของสหรัฐพอสมควรทีเดียว แนวโน้มราคาทองคำประเมินว่าน่าจะปรับตัวขึ้นได้ต่อแล้วก็ขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญ สองพันสี่ร้อย ดอลลาร์ แต่ว่าอาจจะมีแรงเทขายออกมานะคะ เพราะว่าปรับตัวขึ้นมาถือว่าค่อนข้างจะแรง ผ่านขึ้นไปได้เผื่อแนวต้านไว้ สองพันสี่ร้อยสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ดอลลาร์นะคะ ส่วนแนวรับ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ และ สองพันสามร้อยหกสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมวันปรับเปลี่ยน เก้า ครั้ง ขายออกช่วงเย็น สี่หมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาท เพิ่มขึ้น สองร้อย บาทค่ะ แนวรับ สี่หมื่นแปดร้อย บาท สี่หมื่นหกร้อยห้าสิบ บาท แนวต้าน สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท และ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ ทองแท่งมีอยู่นะคะ อาจจะถือต่อไป ท่านที่มีต้นทุนสูงก็อาจจะรอลุ้นนะคะ ว่าอาจจะกลับมาใกล้ๆต้นทุนแล้วก็ขายทำกำไรออกไป ส่วนท่านที่เข้าไปซื้อเก็งกำไรในช่วงราคาต้นทุนต่ำๆนะคะ ก็อาจจะขายทำกำไรที่ระดับ เหนือ สี่หมื่นหนึ่งพัน ขึ้นไปนะคะ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท ส่วน Gold Future นะคะแนะนำฝั่งซื้อเป็นหลักเลยเข้าซื้อที่ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ ตัดขาดทุน สองพันสามร้อยหกสิบ ดอลลาร์ ส่วน Gold Life Future ซื้อที่ สองพันสามร้อย เก้าสิบห้า ดอลลาร์ แล้วก็ตัดขาดทุน สองพันสามร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทแข็งค่าขึ้นมากนะคะ เราก็ถือว่าเป็นผลจากที่เงินดอลลาร์อ่อนค่าลงมากทีเดียว เงินบาทเมื่อวานแข็งค่าขึ้นถึง สามสิบ สตางค์นะคะ สามสิบหกบาท สามสิบ สตางค์ให้เห็นแล้ววันนี้น่าจะแข็งค่าขึ้นต่อ นะคะ แนวรับอาจจะประมาณ สามสิบหก บาทถึง สามสิบหก บาท สิบ สตางค์ ส่วนแนวต้านเผื่อไว้กว้างๆนะคะ แต่ว่าน่าจะไปไม่ถึงแหละ นะคะ สามสิบหกบาท ห้าสิบ สตางค์ ส่วน ยู เอส ดี Future แนวรับ สามสิบห้า บาท เก้าสิบ สตางค์ แนวต้าน สามสิบหก บาท สี่สิบ สตางค์นะคะ ณ ตอนนี้แนวโน้มอัตราดอกเบี้ยที่เป็นขาลงของสหรัฐก็หนุนว่าเงินดอลลาร์น่าจะอ่อนค่าลง ตรงนี้ก็น่าจะทำให้เงินเงินบาทนะคะ อาจจะมีทิศทางที่แข็งค่าขึ้นฝั่งที่ ขายอาจจะมีความได้เปรียบกว่าในช่วงนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ